เป็นอสมมากี่ปีท่านจึงมีสิทธิ์เป็นประธานอสม คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สำหรับพี่น้องที่สงสัยนะครับว่า เป็นอสมมากี่ปีแล้วถึงจะมีสิทธิ์เป็นประธานวันนี้หมอชาติมีคำตอบมาให้นะครับ จะเป็นประธานอสมในระดับหมู่บ้านนะครับ จะต้องเป็นอสมมาแล้วไม่น้อยกว่าสามปีติดต่อกันนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวครับ ยกเว้นที่มีการขึ้นทะเบียนใหม่ในอสมหมู่บ้านนั้นนะครับ ยังไม่มีคุณสมบัติกันเลย ก็ให้เลือกอสมมาคนหนึ่งทำหน้าที่เป็นประธาน ในระดับหมู่บ้านหรือในระดับชุมชนได้โดยอนุโลมนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ถ้ามีระยะเวลา ติดต่อกันสามปี นะครับ ถึงจะมีสิทธิ์เป็นประธานในระดับหมู่ในระดับหมู่บ้านนะครับ ต่อไปนะครับ ประธานตำบล จะต้องเป็นอสมมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าปีติดต่อกันนะครับ ประธานอำเภอจะต้องเป็นอสม มาแล้วไม่น้อยกว่าเจ็ดปีติดต่อกันนะครับ และก็ประธานจังหวัดนะครับจะต้องเป็นอสมมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบปีติดต่อกัน นะครับ แล้วก็ประธานชมรมในแต่ละระดับนะครับมีวาระคราวละสี่ปีนะครับ มีวาระคราวละสี่ปีก็ดูในตามระเบียบข้อบังคับ ของอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งประเทศไทยนะครับก็ศึกษารายละเอียดได้หมอชาติได้วางลิงก์ เอกสารฉบับนี้นะครับไว้ใต้คลิปนี้และอยู่ที่คอมเมนต์แรกนะครับพี่น้องก็สามารถที่จะดูศึกษารายละเอียดกันได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นประธานอสมนะครับท่านจะต้องดำรงตำแหน่งนะครับหรือว่าสมัครสมาชิก และก็เป็นอสมมาแล้วนะตามระยะเวลาดังต่อไปนี้นะครับ ประธานหมู่บ้านก็ต้องเป็นอสมมาแล้วอย่างน้อยสามปีนะฮะติดต่อกันเลยนะครับ ประธานตำบลก็อย่างน้อยห้าปีติดต่อกัน ประธานอำเภอก็อย่างน้อยเจ็ดปีติดต่อกันและประธานจังหวัดอย่างน้อยสิบปีติดต่อกันและประธานชมรมในแต่ละระดับนะครับมีวาระคราวละสี่ปีจึงแจ้งให้อสสอสมทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะครับพี่น้องครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหมอชาติอยากเล่านะครับสำหรับวันนี้มาพบปะพูดคุยกับพี่น้องอสสอสมเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ
D J.